แล้วเราจึงตามมาจาก GPS แล้วสุดท้ายก็สอบถามเขากลับไปเขาก็บอกว่า อ้างว่าเช่าแล้วส่งให้คนอื่นไปอะไรไปเขาก็ออกประมาณว่าออกตัวว่าเอ๊ะทำไมรถไปอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นการผิดสัญญาอยู่แล้วครับเอาเราสมมุติว่า ผมเช่าแล้วผมไม่ให้คนมือที่สองที่สามใช้เงี้ยมันก็ไม่ถูกแล้วครับ
จะสอบถามเกี่ยวกับกรณี ลูกค้ามาเช่ารถของบริษัทเป็นรถหรู BM Sport 2 ประตูเนี่ยฮะ
ครับ
หลังจากเข้าเช่าแล้วเนี่ยรถมันไปมาหายไปหรือว่ายังไงอะไรฮะ
รถไม่ได้หายไปไหนแต่เพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในผิดที่ผิดทางแล้วเราเช็คจากพิกัดแล้วเราเจอแล้วเราก็มาดูว่ามันอยู่แบบเนี้ย มันก็ประเมินได้ไหมฮะว่ามันเกิดจากอะไร แล้วเราจึงตามมาจาก GPS แล้วสุดท้ายก็สอบถามเขากลับไปเขาก็บอกว่า อ้างว่าเช่าแล้วส่งให้คนอื่นไปอะไรไป แล้วก็บอกว่า รถไปอยู่ที่นี่ได้ไงเขาก็ออกประมาณว่าออกตัวว่าเอ๊ะทำไมรถไปอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นการผิดสัญญาอยู่แล้วครับเอาเราสมมุติว่า ผมเช่าแล้วผมไม่ให้คนมือที่สองที่สามใช้เงี้ยมันก็ไม่ถูกแล้วครับ จึงจำเป็นต้องขอรถคืนจากเจ้าของสถานที่ฮะ
ลูกค้าคนนี้มาทำสัญญาเช่ารถกี่วันครับ
เช่าโดยรวม3 วัน3 วัน
ในราคาเช่าวันละเท่าไหร่อะ
10,000 กว่าบาทครับ
แล้วทางนี้ทางบริษัทรถเช่าของเรานี่มีการแจ้งความดำเนินคดียังไงฮะ
เบื้องต้นเราลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เราแจ้งเดี๋ยวเราจะไปแจ้งพอได้รถคืนเราจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
แล้วในส่วนของเจ้าของรถเต็นท์ตอนนี้ได้พูดคุยกับเขามีข้อสรุปยังไงฮะ
พูดคุยแล้วครับเดี๋ยวเขาจะมามอบรถคืนให้เราโดยสุจริตครับเขาบอกเขาก็โดนหลอกมาเหมือนกันเขาไม่ได้มีส่วนร่วม ครับเจ้าของสถานที่
ครับแล้วเขาบอกไหมครับทางเจ้าของสถานที่ที่รถมาจอดนะครับ ว่าเขาได้รถมายังไงอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นเท่าที่ฟังเบื้องต้นเนี่ยเจ้าคนที่เช่าเนี่ยปลอมแปลงเอกสารมา แล้วก็นำมาฝากกับเขา เพราะว่าเป็นรถเจ้าของเป็นเจ้าของรถเป็นเอกสารปลอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
นำมาฝากไม่ใช่จำนำใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับอันนี้ ไม่แน่ใจว่าจำนำหรือฝากเราไม่ฟันธงครับ
ครับ
ครับ